สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ เราก็ข้ามเข้ามาถึงเดือนใหม่แล้ว ตลาดเมื่อวานนี้นะคะ ก็ทำตัวดีขึ้นนะคะ เพราะว่าหลังจากหลุดกรอบ uptrend ตามกราฟ หกสิบ นาทีมาเพียงวันเดียว ตอนท้ายนะคะ สามารถกลับขึ้นมาวกตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ เข้ามาอยู่ในกรอบเดิมพร้อมด้วยสัญญาณซื้อจาก เอ็ม เอ ซี ดี และ Modified Stochastic ในกราฟ หกสิบ นาทีนะคะ ทำให้มองว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อนะคะ ยกแนวรับแนวต้านขึ้นมาทั้งคู่นะคะ เป็นแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จุด แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดค่ะ Stock View เป็นตัว KTB นะคะ KTB นี่เมื่อวานวิ่งแรงแล้วก็ดูมีกำลังนะคะ ด้วยวอลุ่มที่หนาแน่น มีสัญญาณหนุนจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นและกลางนะคะ พร้อมกับมีการสร้างฐานอย่างมั่นคงนะคะ ให้แนวโน้มว่าน่าจะขึ้นต่อได้ แนวต้านจะอยู่ที่ สิบแปด บาท และ สิบแปดบาทสี่สิบ รับที่ สิบเจ็ดจุดสาม คัทลอสที่ สิบเจ็ด ค่ะ ถัดมาเป็น ESSO นะคะ ESSO มีสัญญาณจากเครื่องมือระยะสั้นก็คือ อาร์ เอส ไอ กับ Modified Stochastic ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ดูทรงๆตัวได้แล้วนะคะ ทำให้มองว่าเป็นการพักตัวนะคะ ไซด์เวย์กว้างๆ เพื่อที่จะรอจังหวะไปต่อ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยน่าจะได้ทดสอบ ไฮเดิมที่ สิบสามจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็จะทำ ไฮใหม่เนี่ยรอบนี้น่าจะมีเป้าหมายอยู่ที่ สิบห้า บาทนะคะ รับที่ สิบสองจุดเก้า และ cut loss ที่ สิบสองจุดเจ็ด ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น บี ที เอส นะคะ บี ที เอส เนี่ยจะค่อยๆขึ้นมาจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยราคาปิดสามารถปิดเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันได้พร้อมกับวอลุ่มและสัญญาณซื้อจากเครื่องมือนะคะ สิ่งตัวที่น่าสนใจก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ขยับขึ้นมาบริเวณ Zero Line ได้แล้วนะคะ แนวต้านเนี่ยนะคะหลังจากที่ปิดเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันก็มองเป้าต่อไปก็คือเส้น สองร้อย วันจะอยู่ที่ประมาณ แปดบาทเก้าสิบห้าถึงเก้า บาท รับก็คือเป้าบาท แปดบาทหกสิบ นะคะ คัทลอสที่ แปดบาทห้าสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ